ภาษาอีสานวันละคำมื้อนี้ นำเสนอคำว่าแขน แขน แขนมันเป็นจั่งใดก็คือตอนนี้ เฮ็ดซุปบักหมี่แล้วมันแขน แขนก็คือมันหนืด มันบ่ไปนำกัน เขาเอิ้นว่าแขน ถ้าเป็นภาษากลางก็สิเรียกว่า แน่น มันแน่นเกินไป คำว่าแขน มันก็เลยจะเติมน้ำลงไปเพื่อให้มันเซาแขน เติมน้ำต้มลงไปบ่ให้มันแขนแฮง เพื่อให้มันเซาแขน ตอนนี้มันก็เซาแขนแล้ว เราก็ปรุงต่อไปได้เลย ก็สิใส่ผักหอม ใส่งา ใส่พริกลงไป เพื่อให้มันเซา เพราะว่าหลังจากใส่น้ำลงไปแล้วมันก็เซาแขน เราก็ปรุงได้ตามอัธยาศัยบัดนี้ เซาแขนเรียบร้อยแล้ว ตำข่อย มันก็สิบ่แขนบัดนี้ มันก็สิเป็นอุลัวอุตัว เนาะจ้ะ มื้อนี้ก็เสนอคำว่าแขน ภาษาอีสานวันละคำ คือคำว่าแขน ถ้าหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหน่อยนะคะ เพราะสิได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆให้เบิ่งอีกจ้า มื้อนี้ก็มีแค่นี้ละจ้า สวัสดีค่ะ เซาแขนแล้ว ต้องหันแขน บัดนี้เซาแขนแล้วจ้า